สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคลิปโนนแนวทางสถิตินะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นสามตัวบนเนาะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่สู่การคลิปโนนนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคลิปนวลแนวทางสถิตินะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับอ่ะ สามตัวบนเนาะ อ่ะสูตรในการคิดคำนวณนะครับหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกสองบวกสามบวกหนึ่งแล้วก็บวกสามนะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบหกบวกสามเป็นยี่สิบเก้านะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกห้า เก้า สอง สองตัวล่างออกห้า ห้านะครับสามตัวบนคือ ห้า เก้า สองนะครับสูตรคิดคำนวณนะครับห้า เก้า สองนะครับมาเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวก ห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกเจ็ด หก เก้า สองตัวล่างออกหนึ่ง หก สามตัวบนคือเจ็ด หก เก้านะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับเจ็ด หก เอ่อโทษทีนะครับ สองบวก สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับสามบวกสามเป็นหกนะครับ เออเนาะอาจารย์นึกว่าอาจารย์คิดผิดนะครับอ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก บวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสาม บวกสองเป็นยี่สิบห้า บวกสามเป็นยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้า บวกสาม เป็นสามสิบสองนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะ อ่ะงวดถัดมาเลยนะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย สามตัวบนออกสาม สาม แปด นะครับสองตัวล่างออกสาม สองนะครับอ่ะหลักสิบหน่วย สามตัวบนนะครับคือสาม สาม แปดส่วนธุรกิจคำนวณนะครับสาม กับแปดมามาเบิ้ลจะมาแค่ สองหลักเท่านั้นเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบห้า ใช่ไหมเดี๋ยว แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็น สิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสอง บวกสามเป็นยี่สิบห้านะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกสอง แปด ห้า สองตัวล่างออกเก้า เจ็ดนะครับสามตัวบนคือสอง แปด ห้า สูตรทำคิดคำนวณนะครับแปด ห้า มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้า เป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้าบวกสามเป็นยี่สิบแปด บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้าบวกสามเป็นสามสิบสองนะครับ อ่ะเราก็จะได้เด่นสามห้า สามแปด สามเก้า สามสอง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสอง แปดเก้า แปดสอง แล้วก็เก้าสองนะครับเนาะ สถิติฮานอย เด่น สามตัวบน วันที่ สิบหกขีดหนึ่งขีดสองห้าหกสี่นะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับอ่าโทษทีนะครับสมาชิกโอ้ยอาจารย์ก็เนาะ เป็นสถิติสามตัวแต่เขียนสองตัวให้สมาชิกเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะครับเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ใหม่นะครับ สามห้าแปด สามห้าเก้า สามห้าสอง สามแปดเก้า สามแปดสอง สามเก้าสอง ห้าแปดเก้า ห้าแปดสอง ห้าเก้าสอง แล้วก็แปดเก้าสองนะครับเนาะ อ่ะตัวนี้สถิติอาจารย์เอาออกก่อนเนาะ เออนะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากอีกครั้งนะนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจารย์ต้องขอบคุณอีกครั้งเนาะนะครับสำหรับสถิติรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ลงให้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ